ลงเต้นแถมปัดมา
เรา เราเราเรายิงไปหมดแล้วนะ ยิงครบทุกอย่างนี่ปกติเรายิงแล้วนะ
โอ้ เรียนมาตั้งสูงมีปัญญาคิดชื่อแค่นี้เองเหรอ
โอ้ my god
ไปไป
เปิดก่อนไหมเอ
โอ้ my god
พี ที
อืม
เปิดละเปิดละ
โอ้ my god ไม่ได้เปิดไม่ทันแล้วด้วยเพราะแม่งรันช้า
ไม่จอง
โอ้ย
ไอ้เหี้ย นักเหลา
เหมือนเปล่า
เชนแบบ
อืมแรงหน่อยนะ
เฮ้ย มันเป็นกดให้ทุกคนเหรอวะวิ่งเร็วขึ้นด้วยอ่ะ
เข้า เข้าคู่
คือจะหามาเป็นคำถามมันปากปิดกรอบนั่นน่ะเหรอ
เจ็บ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  อ้าแต่ แข่งกัน แข่ง เออ ไอ้เหี้ย
เรียกว่าวิ่งอันนั้นน่ะ
แข่งก่อน
เรียกว่าวิ่ง
ยิงยิงตลาด
โอ้ my god
เดี๋ยวฮิวให้ เดี๋ยวฮิวให้
เบสแบบ เอะไรนะ
คิวชาลีนะ
ไม่อยากที่ก็เกินไปไล่ที่จัง ระเบิดไปไหม เห็นนะ โอ้ยตายตายว่าจะช่วย
ซีแคท
อุ้ยมีระเบิดตีแล้ววะ
อืม โอเคเอมิตี้พร้อม
อย่างที่กดแล้วแบบระเบิดครอบครัว
อืม อย่าเพิ่งออกนะทุกคนอย่าเพิ่งออกแป๊บนึง ออกได้ออกได้ออกไปเลย
อ่ะ
ผมพูดไม่ได้เช็คโทษโทษโทษ A B A B โฟกัสตัวเองอะ ตรงนี้แหละถ้าจำไม่ผิด
ได้ยังไงเป็นแฟนตาเลยอะ
ตันตันไว
อ่าแน่ เนี่ย
ไปดีด็อกเนาะ
โอเคเพื่อน เฮ้ยเอ็นเดอร์แมน เฮ้ยซอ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 ยเข้าซอย
ไม่มีเอ็กคอก
โอเค
ยอด ว่าอ่านกันก็ นี่ก็อ่านกัน
เอ
ไปกับมันเอง
ซ้าย
ซ้าย
โอ้ย
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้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 ฟังหน่อยฟังหน่อยลบพินก่อนลบพินก่อน
อ่าอ่าโลโลโล
ต้องไปเลย
อย่าเพิ่งทำอะไรนะบู
บอกปีแข่ง
อ่าฮิวเลยฮิวเลยกลับมาลงกลับมาลง
โอ้เกลียดจริงๆเลย
ปี ไม่จะเจ็บโต เราเล่นบัตรโต
ฮิวแค่ทีโอพอ
วกละ
ไม่ไม่ผมเอามันเอามันแต่
ฮิวนะฮิว
เนี่ยกิน เด็ดเลย
โอ้
จังหวะนี้แหละ เปิด เอ ซี ที
<chuckles>
ปรากฏ
ใช่ใช่
เปิดทีทีปุ๊บเกมค้าง แอล บี หาย
โอ้ my god
จบ
ใช่ก็เฮ้ย อาจจะเป็นการฝึกให้เรา แอล บี ก็ได้นะ อย่านะ อย่านะ อย่านะ
ปุ่ม แอล บี หาย
เออ with some reason
มีมีเราล็อก hotbar แล้วด้วยเพราะงั้นไม่หล่นจาก hotbar แล้วแน่
หลอกคน
อะไรนะ
เราวิ่งฝ่ายไม่
สางกดไว้ค่ะ หนาวอ่ะ
เออเดี๋ยวขอ Heart of Light เร็วกว่าปกตินะ
ปกติเหรอเออตอนแบบแสง
อืม
จะมันร้อนทำไม
ขึ้นเหรอหรือยังไง
ก่อนก่อนแสงขึ้นก่อนแสงขึ้น
วะมันแค่เดินถึง เฮ้ยนี่
ตอนแสงขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
มีกล้องมีกล้อง
ได้ได้ได้
โอเค พอกินเนี่ยพอการูด้าหายอ่ะ
ได้โอเค
กดเลยกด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 
โอ้ยทัน
อันนี้เหรอ
เออกดเลยกดเลย
เลย แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้มันวะเต้
กดยาครับ โอเค
กูดาว ตายก่อน เฮ้ยเราก็เป็นแค่หินดีเจนี่แล้วมันจะชนะมันได้ยังไงวะ หินที่นิ่งกับเจนี่ที่แข็ง
เฮียอย่างหนา
ว้าว
เออโปรวกแหละ
อืม
ลืมโปรวก
ลงก่อนลงก่อน เดี๋ยวบอกว่าไปทางไหนนะ
ครับ
A เท่านั้น A เท่านั้น โอเคนิดเดียวนิดเดียว ฮิวสวน เตรียมวิ่งนะ เตรียมวิ่งเตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง
เพราะอินตลาด
ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ย damage มันแรงเรื่องปกติ อย่าไปคิดมาก
ไม่ถึงไม่ถึงยังไม่ถึงแล้วต้องมีอะไรมีเรื่องสักอย่าง
ต้องไม่กดกันในเซตแฟงต้องไม่กดกันในเซตแฟง
น้องเอิญซีแคท
ต้องไม่กดกันในเซตแฟง
ต้องมีลินชิ่งด้วยหรอถ้าถ้าไม่มีเลือดอะถ้าจะ
ทางด้านขวา
ลง
ไม่ถึงก็ได้นะตีเลย
เนี่ย
เฮ้ยสุดยอดพี่ทอง
เมดิก้าสอง
มากาเซโร่
หิวนะหิวนะ
ยังอยู่
เตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง ไป ไม่ต้องหิว วิ่งต่อ ไป อ่า แล้วก็ไอเซรั่มพอ
ปิดตาละ
ทีโอโพไปเลย
วอกวอกวอกแล้ววอกแล้ว
สวยสวย
เอาไอ้เทศนานถึง
เราโดนเราโดนบูเตรียมขนนกขนนกก่อนขนนกไป ไป ฮิวทุกคนนะฮิวทุกคนนะ แทงเปิร์กไล่ถึงตัวยูแล้วเตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง
แล้วก็
ไป
เอาแองนี้ด้วยเหรอไม่ใช่นะแฟน
ระวัง healer ข้างล่างครับฮิวทุกคนไว้ฮิวทุกคนไว้ ลอง healer ข้างล่างนะ ชาลีไอ้นี่วะ
แกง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 
โอเคโอเค งัดชาลีครับ ชาลีปิด stand ได้เลย
เปิดเปิด
ได้แล้ว
ข้ามแล้ว เก็บของไว้ด้วยนะเก็บของไว้ด้วยนะ
ว้าวคุณยอด
เชิญมาให้หน่อยเชิญมาให้หน่อยเชิญมาให้หน่อย
เชิญเชิญเชิญโอเค
โอ้ไม่ไม่ได้แฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโวให้ไปปิดแตนไป
อ้าว
ไปไปไปเล่นก่อนเล่นก่อน
ปิดแตน
นินจาโดนเอ รอขนนกอันที่หนึ่งก่อน ขนนกไป ขนนกไป ตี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  ตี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 โอเค ไม้ใกล้บีใกล้ใกล้บีโอเค เข้าได้เข้าได้ ลง เข้า รออยู่สวน อ่ะ อยู่สวนตรงนี้แหละ เตรียมวิ่ง ไป
โอ้ my god น่าเกิดแน่
มามามา ฮิวสวนไว้ฮิวสวนไว้
รอ แอล บี ในไอ้นี่ รอ L บี
ไปเศร้า
ในเลคต่อ
ไปเศร้าแล้ว
เคียวสามสวนเลย เตรียมกระเด็นนะทุกคน
แล้ว โอ้
ชนหนึ่ง
โทษทีโทษทีไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวรับฮิวก่อนฮิวชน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 
หมดแล้ว
โอ้โห
โอ้ทัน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 โอเคโอเคไอไซลัม
โอ้ my god
คนลองไว้ไม่กด
บัฟระเบิดแล้วนะ
ห้ามกดบัฟนะห้ามกดบัฟนะตัวอะไรชาลี
กำลังดูยังยังยังไม่มา อีฟิต
เตรียมวิ่งครับกดสปินเตรียมวิ่งไปสี่นะไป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 
ปิน
เอาเหี้ยโอ้ my god อือหือโคตร
ชื่อซัมบ้า
หายละ หายละ
ชุบละชุบละชุบละ
การูด้า
เตือนเตือนเตือน
โอ้โอ้กดผิดอ่ะ โอ้ my god ขอโทษค่ะ
ไม่ไรไม่ ไรฮิวไปก่อนฮิวก่อน ฮิวก่อนฮิวก่อนมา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 ใกล้ๆ A นะเอา A นะเอา
เดินมาเดินมาเดินมาใกล้ๆเอ
mark A เป็นหลักนะ mark A นะเข้า
เข้าเข้าเข้า
ฮิวฮิวสวนฮิวสวน
อยู่เลยอยู่เลยบุ
รอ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 
บูบูระวังเรื่อง เอ็ม พี ด้วยมามาเดี๋ยวตรงนี้ฮิวให้
รอรอ
ฮิวสวนนะฮิวสวนทีนึงฮิวสวนทีนึง
รอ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 
เตรียมวิ่งไปสองนะเตรียมวิ่งไปสองนะไปไปไป
ไปไปไป
เอาไป
ขวา
โอ้ เอ็ม พี ไม่มีรอ
อายุไม่อยู่ตลอด
โอ้ my god
ซ้าย ขวา ยิงเลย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  ยิงเลยยิงเลย
โอเค
กดยาครับ
ยิงเลยยิง
ทีแท็กพร้อม
ทิกแล้วทิกแล้ว
เฮ้ยเขาพูดโต
ตีหลังได้นะ
เดโวเดโว เนี่ยไม่มีอะไรเลยวะทุเรศวะ ว่ากูต้องเล่น something wrong with this
แอล บี เลยดอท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 
summoner แอลบี
ต่อแล้ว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 
แอล บี แอล บี แอล บี แอล บี
แอล บี แอล บี
แอล บี แอล บี
แล้วแล้วแล้ว อ่า
โอ้ยนิดเดียว
ทัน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 
ตีไปตีไป
ทันทันทัน
ตีตี ตีไปตีไปเออ
Yes
ตีมันตีบาฮามุดเก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากบาฮามุด
ไง
เก่งมากบาฮามุด
ตีแรงกว่าน้องแล้วเนี่ยน้องตายก่อนเนี่ย
ยินดีด้วยยินดีด้วย
โอ้ my god
เก่งมากจะบาฮามุด
อย่าลืมแคปภาพนะทุกคน
ไม่เกิดได้ไหมนอนตายอย่างงี้
เดี๋ยว
เย้
เก่งมากจะบาฮามุด
โอ้ กูจะตายยี่
เฮีย resource แบบหมดเกลี้ยงไม่เหลืออะไรแล้วสุด
กูตอนกูตายคือกูเพราะว่า
ว้า
ไอ้เหี้ยแบบตุ้มตุ้มต่ำต่ำแบบกูจะผ่านไหมวะ
มึงตายตรงทีโอกูแบบโอ้ my god
โอ้ ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือเราจัดเราจัดไอ้นี่เราจัด debuff วิลิเกตมาให้เผื่อแกตายอยู่แล้ว
ฟังอีฟีเป็นอะไรรู้ปะฟังอีฟีเป็นการูด้าเว้ยเลยวิ่งไปเลย
ก่อน
ไม่ไม่มัน มันเออเราเพิ่งเปิด ซี ที ไงมันเลยไม่ขึ้นเว้ยคราวนี้กูก็เลยดูวงแหวนที่คาเมล่าเคยบอกอะ
เออ
เห็นเป็นสีสีแดงปุ๊บอีฟิตเลย
ไม่
เออเป็นไง
ฟังผิดอ่ะ
สังเกตเลยอ่ะ เดี๋ยวกลับไปย้อนดู